E O X.
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาอัดคลิปก่อนส่งงานนะครับ ก็เป็นแท่นตัวนี้นะครับ S สองพัน ฟลูบริด นะครับ นี่เลยนะครับ ก็หน้าแท่นนะครับก็จะเป็นกล่อง อ่าหน้า อาร์ โอ นะครับ ตามนี้นะครับ ตัวนี้ขนาดกล่องสูง สามนิ้วครึ่งนะครับ หรือว่า สอง ยู นะครับ ลึก ยี่สิบ นะครับ ส่วนภายในนะครับพัดลมคู่หน้าก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ ตามนี้นะครับ เสียงก็อาจจะดังหน่อยนะครับ แต่ว่า ช่วยในเรื่องความร้อนได้เยอะนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับก็เป็นปรีคอสสามทางนะครับ มีสวิตช์บูทเบสกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะครับ ก็ราคานะครับตัวนี้ สามพันแปดร้อย บาท ตัวกลางนะครับไม่มีบูทราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวล่างนะครับก็ สามพันแปดร้อย เหมือนกันนะครับราคาเดียวกับตัวบนนะครับ สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ปีคอสามทาง ราคานี้พร้อมส่งนะครับแบบโอนนะครับถ้าปลายทางก็ บวกค่าส่งปลายทางอีก หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกตัวนะครับสำหรับปีคอร์สนะครับ ส่วน Power Amp นะครับ ก็ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็พร้อมส่งเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น Power Amp จะไม่มีปลายทางนะครับเพราะว่า ค่าส่งมันแพงครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับลูกค้า ก็หลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับว่ารุ่นนี้นะครับมันขับอะไรได้บ้างนะครับ ก็ถ้าเป็น สิบแปด นิ้วโครงปั๊มนะครับได้ข้างละสองนะครับ ถ้าโครงหล่อก็ข้างละข้างละสองได้เหมือนกันแต่ต้องดูที่ดอกด้วยนะครับบางที อดอกมันวัดมากวัดน้อยนะครับ ก็แนะนำให้เล่นแค่ข้างละสองนะครับรุ่นนี้ ท่านนี้นะครับเป็นของลูกค้าจังหวัด สระแก้วนะครับ ก็วันนี้ เช็คเสร็จเทสเสร็จเรียบร้อยก็จะจัดส่งให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับของวันนี้นะครับ ก็สนใจรุ่นไหนนะครับชอบแบบไหนก็โทรมาสอบถามได้เบอร์โทรก็เหมือนเดิมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด สองนะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ตรงคำบรรยายนะครับ ลูกค้าก็ลองจิ้มดูตรงนั้นได้นะครับมันจะเจอลิงก์ไลน์เลยนะครับไม่ต้องกด ไอ ดี นะครับ ก็เห็นลูกค้าหลายท่านนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า อยากจะให้ผมพูดเยอะๆหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับถ้าพูดมากก็เดี๋ยว กลัว เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทาง YouTube จะรำคาญกันนะครับ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ จะเน้นให้ดู ดูของเป็นหลักนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสนใจแบบไหนก็โทรมาได้นะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ
บัดนี้ บัดนี้ ไออยากขอกล่าวกำทวนความจำจากกันหน่อยฝากผู้สาวสำหน่อยผู้หายจอยตั้งแต่นาน ตั้งแต่คล้าวอยู่บ้านเว้าคำอ่านกับไอ้บ่าวยามหัวลมพัดเจ้ากลางห่วงเข้ากองสลอน น้ำเจนาปลาคอนป่าซิวซ้อนดินดองดองเอาสวิงคอยสอนมาบกพร้อมอีตูนา จำบกป่าสัญญาน้องว่าเขาสองสิมันแกนหากเป็นแฟนก็ใบเมื่อใดพร้อมจังแต่ง กัน พอหลังจากเมื่อนั้นเขาก็ห่างนอกกันไปเหลือแค่สัญญาใจที่แสนให้หัวใจเสียบัดหลายเดือนหลายมือฟังเขาลือน้องเป็นต่างสังคมเมืองเปลี่ยนร่างใจเคยตั้งก็เปลี่ยนตาม